อาโลสวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ใน map All Star อีกแล้วเนาะ All Star เพิ่งอัปเดตมามีตัวใหม่มาเพียบเลย วันนี้ก็จะมารีวิวหนึ่งในตัวใหม่นั่นเองก็ เป็นโทโดจากเรื่อง จูจูสุไคเซ็นนั่นเอง มหาเวทผนึกมารนะ ชื่อในเกมก็ชื่อ Friendly Man นะ ก็ skill จะเป็นยังไงดีไหมก็เดี๋ยวไปดูแล้วกันป่ะลงด่านนาเมก select แล้วก็สตาร์ทเลย แล้วก็ตัดเข้าสปอนเซอร์อีกตามเคย ขอให้โชคดีนะพวกนาย อาโล กำลังหาร้านรับฟาร์ม Roblox ดีๆหรือเปล่า ที่มีร้านมาแนะนำร้านอีดินเหมยช็อป ร้านรับฟาร์ม Roblox map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits King Legacy Grand Piece มีบริการกดผลปีศาจและ game pass map Blox Fruits แถมกดเพชร map All Star ได้ด้วยนะ และทางร้านยังมี ID ไก่ตันขายเต็มเลยนะ ราคาถูกมากๆ แล้วยังมีระบบเติม Robux แบบ ID Pass ด้วย และยังมีบริการอื่นๆอีกมากมายเลย ใครสนใจใช้บริการลิงก์ร้านใต้คลิปเลยนะเว้ยอาโลกำลังหาร้าน รับฟาร์มรับกด game pass อยู่ใช่ไหม นี่เลยร้าน Hope Store ร้านรับกด game pass และกดผล map Blox Fruits King Legacy รับกดเพจแบบ All Star แล้วยังรับฟาร์ม map ต่างๆ อีกมากมายเลยนะ ใครสนใจใช้บริการลิงก์ร้านใต้คลิปเลย โอเค ตอนนี้ก็อยู่ในด่านนาเมกแล้ว เลือกโหมดก่อนเลือกโหมด normal ไปแล้วกันเนาะ แล้วก็วาง Genos มาช่วยกันก่อนเหมือนเดิม ก็เดี๋ยว ตัดภาพไปตอนที่ เราวางฟาร์มทำฟาร์มอะไรเสร็จแล้ว เลยเดี๋ยวตัดภาพมาตอนที่เราได้รีวิวโทโดเลยแล้วกัน จะได้ไม่เสียเวลาเนาะ ก็ พับ โอเค ตอนนี้ก็ทำฟาร์มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวรอ skip wave แต่เราวางโทโดไปก่อนเลยแล้วกัน โทโดตอนวางก็ โอเค ตอนวางเสร็จวางแรกไม่มี op อะไรเลยนะ ก็ damage อยู่ที่ 1120 SPA ที่ 8 เล่นอยู่ที่ 30 นะสำหรับเลเวล 1 โอเคไหมโอเค แต่ SPA ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ เดี๋ยวเราลองขาย Genos ดูก่อนแล้วกันเนาะ เป็น AOE แบบ เรียกว่าอะไรนะ เรียกว่า circle ไหม ก็ skill ก็จะเป็นแบบพุ่งไปแล้วก็เป็นปล่อยเป็น Black Flash นะหรือโคคุเซนนั่นเอง คือแบบโคคุเซนหรือโคคุซันอะไรไม่รู้แหละ แต่มันคือแบบ Black Flash อะชื่อมันชื่อ Black Flash เดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูมันเป็นยังไงนะตอนเดี๋ยวขึ้นภาพตอนยูจิใช้อะที่มันจะเป็นสายฟ้าสีดำในเรื่อง ก็เรามาอัปเกรดขั้นแรกเลยดีกว่าอย่ารอช้านะ อัปเกรดขั้นแรกใช้ตังค์700เพิ่ม range 5แล้วก็เพิ่ม damage มา 1120 อัพไปเลย ถ้าโจมตีก็ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่นะ Damage รวมอยู่ที่ 2,200 กว่าๆมาอัพขั้นที่ 2 เลยแล้วกัน อัพขั้นที่ 2 ก็ใช้ตังค์700 เท่าเดิม เพิ่ม range มา 5 เพิ่ม damage มา 1,561 อัพไปเลย เยี่ยม damage รวมอยู่ที่เกือบเกือบ4,000ถือว่าโอเคนะ เดี๋ยวเราวางจีนอสช่วยกันหลังไว้ก่อนดูท่าจะไม่ไหว อัปเกรดขั้น 3 เลย อัปเกรดขั้น 3 เลยแล้วกัน อัปเกรดขั้น 3 ใช้ตังค์800 เพิ่ม range มา 15 เพิ่ม SPA มา 1 เหรอ เพิ่ม damage มา 2,316 แล้วก็เปลี่ยนค่าการตีเป็น Friendship is Key นั่นเอง ดูน่าจะรู้ๆกันอยู่นะใครที่ดู anime มาว่าจะเป็นยังไงนะครับ กดอัพไปเลยแล้วกันเนาะ ก็วงกว้างขึ้นนะ วงโจมตีกว้างขึ้น แล้วก็ดูเหมือนจะเป็นยูจิสลับให้ยูจิไปตีก่อนฮะให้ยูจิไปตีก่อน ให้ยูจิใช้ Black Flash ก่อนนี่ดูหน่อย ยูจิใช้ Black Flash ก่อนปรบมือสลับที่แล้วตัวเองก็ใช้ Black Flash ตามนั่นเอง ก็เป็นชีวิต key จริงๆว่ะ ก็เดี๋ยวอัพขั้นต่อไปเลยกันจะได้ไม่เสียเวลานะครับ ก็อัพขั้นต่อไป ใช้เงินเดี๋ยวเราปิด skip wave ไว้ก่อนนะ ใช้เงิน 1,000นะอัพขั้นที่ 4 เพิ่ม range มา 6.12 แล้วก็ เพิ่ม damage มา 1,813 นะอัพไปเลย damage รวมอยู่ที่เกือบๆ8,000 ก็ถือว่าโอเคนะ ไม่ได้แย่เลย range อยู่ที่ 61 นั่นเอง ก็อัพขั้นที่ 5 เลย ขั้นที่ 5 ใช้ตังค์1,150 range เพิ่มมา 6.2 เพิ่ม SPA ไปอีก 0.5 เพิ่ม damage อีก 2,189 แล้วก็บวกเป็น My Best Friend น่าจะเป็นท่าใหม่ ท่าการโจมตีแบบใหม่ ไป อัพไปเลย เดี๋ยวเราขอดูแอนิเมชันการโจมตีหน่อย ก็พุ่งไปทั้งคู่ใช้ Black Flash สลับที่แล้วก็ ต่อยใช้ Black Flash อีกรอบ ก็เป็นการโจมตีรัวๆ ใช้ท่า สายฟ้าสีดำรัวๆ Black Flash รัวๆเลย นั่นเอง เดี๋ยวในเรื่องไม่รู้ว่าจะมีภาพให้ขึ้นหรือเปล่า เป็นตอนสู้กับไอ้ตัวลากไม้ในเรื่องอะใครที่ยังไม่เคยดูก็จะไม่รู้นะ แต่ใครที่เคยดูจะรู้ เดี๋ยวขึ้นภาพให้ เดี๋ยวพยายามหาภาพมาแล้วกัน เป็นฉากที่มันต่อยกันสลับที่ไปมา เดี๋ยวขึ้นเป็นภาพ GIF ให้ ก็ตามนั้นเนาะ damage รวมอยู่ที่หมื่นกว่าๆ SPA อยู่เกือบเกือบ10เลย ส่วน range ก็โอเค range อยู่ที่ 70 ก็อัพอีกหนึ่งขั้นแล้วกัน ขั้นที่ 6 ใช้ตังค์1,000 เพิ่ม range มา 6.2 แล้วก็เพิ่ม damage มา 2,090 นั่นเอง อัพไปเลยแล้วกัน damage รวมตอนนี้ก็อยู่ที่ 12,000 กว่าๆนะ skip wave ไปด้วยเลย ก็อยู่ที่ damage ก็โอเคนะ range ก็โอเค ติดอยู่ที่ SPA นี่แหละ SPA นี่ไม่โอเคเท่าไหร่ cooldown นานมากๆเลย <laughs> แต่ skill การโจมตีเท่มาก คือแบบ teleport ไปมาสับเปลี่ยนไปมา แต่ไม่อลังการเท่าไหร่นะ นึกว่าจะอลังการมากกว่านี้นะ เอฟเฟกต์ของ Black Flash อะนึกว่าจะเป็นแบบสายฟ้าสีแดงแบบบูมไปเลยเหมือนของกัตอะที่มันเป็นแบบสีแดงดำ แต่ว่าดูจะไม่เวอร์วังอะไรขนาดนั้นเนาะ ก็อัปเกรดขั้นที่ 7 เลยแล้วกัน อัปเกรดขั้นที่ 7 ใช้ตังค์1,250 เพิ่ม range มา 10 แล้วก็เพิ่ม damage มา 3,097 นั่นเอง อัพไปเลยแล้วกันนะ Damage รวมตอนนี้อยู่ที่ 15,000 range อยู่ที่ 83 นั่นเองเนาะ skip ไปเลย เอาอัปเกรดขั้นสุดท้ายเลยกันไม่ค่อยมีอะไรจะพูดเท่าไหร่ ก็ใช้ตังค์1,300 เพิ่ม range มา 10.2 เพิ่ม damage มาอีก 3,106 อัพไปเลย โทโดตอนนี้เลเวล1 อัพตัน damage รวมอยู่ที่ 18,412 SP อยู่ที่ 9.5 range อยู่ที่ 93.72 นะ ถือว่าโอเคนะ คือมันไม่ได้ดีมากแล้วมันก็ไม่ได้แย่มาก แอนิเมชันก็เท่ดี แปลกใหม่ดีละกัน ก็โดยรวมแล้วโทโดก็เป็น unit ที่ถือว่าแปลกใหม่ดีแล้วกันนะ คือแบบว่าไม่มีใคร ไม่มี unit ไหนเหมือนเขา แล้วก็ไม่มี unit ไหนอยากจะเหมือนด้วยพี่ว่า <laughs> ก็เท่ดีติด คือ damage ดี range ดีมากเลย มันติดอยู่ที่ SPA นั่นแหละ SPA มากไปหน่อยนิดหนึ่ง ถ้า cooldown การโจมตีมันอยู่ที่ประมาณสัก 6 หรือ 7 วิเนี่ยน่าจะดีกว่านี้ ผู้เล่นใหม่ก็น่าจะใช้กันเยอะกว่านี้นะ คือถามว่าตอนนี้ดีไหมสำหรับผู้เล่นใหม่ดี แต่สำหรับผู้เล่นแบบพวกเราอะแบบเลเวล100กว่ามีคีระมีอะไรพวกนี้แล้วอะมีตัวโทโดโรกิมีเจนอสแล้วก็ไม่จำเป็นต้องหาไว้นะ หรือจะแต่จะเก็บสะสมก็ได้นะ ใครเป็นนักสะสมก็สุ่มสะสมได้ เป็นตัวใหม่ที่เข้ามา ตีแอร์ไม่ได้นะ ตีแอร์ไม่ได้แล้วบอกก่อน ก็โดยรวมแล้วโทโดก็เป็น <coughs> ขอไป โอเค <coughs> โดยรวมแล้วโทโดก็เป็น unit ที่แปลกแล้วก็ดีตัวหนึ่งเลยนะ เป็นแปลกใหม่มาก skill ไม่เคยมีอย่างนี้มาก่อน SPA ก็ไม่เคยมีอย่างนี้มาก่อน จริงๆเคยหนักกว่านี้ด้วยอิจิโกะน่ะ ก็โทโดเป็น unit ที่ดีครับ ควรจะหาไว้ไหมสำหรับมือใหม่ ไม่ ควรจะสะสมไหมควร ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ด้วยแล้วกันนะ ช่องเราก็จะถึง10,000 sub แล้วเนาะ ใครที่เข้ามาดูเป็นคนดูใหม่คนดูเก่าที่ unsub ไปเป็นคนดูใหม่ที่ยังไม่ได้กด sub ก็ถ้าชอบกดไลค์กด sub ให้ด้วยแล้วกันนะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือตอน stream นั่นเองนะ ก็บ๊ายบายจ้า